ค่ะ วันนี้นะคะแม่ก็จะมาทำเมนูย่างกุ้งนะคะ ย่างกุ้งจิ้มกับน้ำจิ้มแซ่บๆ นะคะ เดี๋ยวไปย่างกุ้งให้กันเลยค่ะ ว้าว เหลืองแล้วนะคะ น่าจะสุกแล้ว ค่ะ แม่ก็จะมาตำพริกนะคะ เป็นน้ำจิ้มกุ้งนะคะ แต่แม่ขอตำก่อนนะคะ ค่ะ แม่ก็ตำพริกแหลกแล้วเนาะ แม่จะปรุงเลยนะคะ น้ำตาลแม่ใส่เป็นน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลโตนดนะคะ ค่ะ ใส่น้ำตาลแล้วใส่ผงชูรสนะคะ ปรุงเลยค่ะ น้ำปลาค่ะ ค่ะ ใส่มะนาวลงไปเลยนะคะ น้ำพริกแม่ก็โอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ใส่ผักชี ผักชีลงไปคนเลยค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำจิ้ม ค่ะ กุ้งย่างของแม่ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เหลืองน่าทานมากเลยค่ะ ผักก็มีแค่ผักแตง <laughs> ค่ะ ยังไงไปทานด้วยกันนะคะ แม่ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ ไปทานด้วยกันค่ะ นี่นะคะ ก็มาทานกันเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้ น้ำจิ้มไหล มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ นี่นะคะ เป็นไงคะ อร่อย อร่อย เยี่ยม เยี่ยม